มาแล้วพี่น้อง นี่ก็ตัวใหญ่มากเลย เอาพอดูสิ แอบอยู่ละโอ้นู่น <laughs> โอ้ปลาบึกนะ
แม่ดึงหางขึ้นมา ดึงหางขึ้นมา
โอ้ ไปได้อย่าง
ดึงหางมันขึ้นมา
ตัวใหญ่แป้แป้
ดึงหางมันขึ้นมา
แป้แป้ ตัวใหญ่เกิน
จับไว้จับเบ็ดนี่ไว้
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวใหญ่มากขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยจับโชว์หน่อย จับโชว์หน่อย
เอ้ยนี่ตัวนี้5 โลกว่า
โอ้
นี่3 โล
ฮะ
3 โล
โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
เล่นจนผมเหนื่อยเลยตัวนี้ ผมต้องไปยกเวทมาไว้แล้วเนี่ย
อ่ะยกขึ้นโชว์หน่อย โชว์โชว์โชว์โอ้ ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าหน้าอีกย้อน สนุกมากพี่น้อง
ตัวนี้พักก่อน10 นาที